สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการโยธาน่ารู้กับลุงพานิชจะนำท่านมาพบกับ ปัญหาการทรุดตัวของถนนกำแพงเพชร 6 จากสภาพที่เห็นนะครับเราก็จะพบว่าถนนเส้นนั้นนี่มีลักษณะเป็น ลูกคลื่นนะครับและผมเองก็เคยขับรถผ่านไปในบริเวณนั้นก็รู้สึกถึงความไม่สะดวกสบายนะจากการขับผ่านในบริเวณดังกล่าวทีนี้ถ้าเรามาพิจารณาว่าสาเหตุของการเกิดถนนในลักษณะที่เป็นลูกคลื่นแบบนั้นเนี่ยเกิดจากอะไรถ้าเราดูจากลักษณะทางกายภาพของถนนเส้นนั้นนะครับก็จะพบว่าเป็นถนนที่ก่อสร้างอยู่ใต้ ทางรถไฟยกระดับถนนเส้นนี้นะครับเป็นผิวทางลาดยางนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำหนักลงสู่พื้นดินโดยตรง ลักษณะชั้นดินในกรุงเทพนั้นก็จะเป็นดินเหนียวอ่อนนะครับ นะช่วงบนก็จะเป็นดิน ที่สามารถรับหนักได้น้อยนะครับแล้วก็ลึกลงไปก็จะมีคุณภาพดีขึ้น นะเพราะฉะนั้นดินในช่วงบนนะครับเมื่อรับน้ำหนักก็จะเกิดการอัดตัวคายน้ำแล้วก็จะค่อยๆทรุดตัวลงมาตามเวลานะครับและเนื่องจากถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนที่ก่อสร้างโดยมีตอม่อของทางยกระดับขนาบอยู่ทั้งสองข้าง นะแล้วก็บริเวณตอม่อของทางยกระดับนั้นเนี่ยก็จะมีฐานรากซึ่งมีเสาเข็มที่ถ่ายน้ำหนักลงไปถึงชั้นทราย เพราะฉะนั้นในเมื่อมีการก่อสร้างถนนนะครับแล้วก็มีการปูผิวทางบริเวณที่อยู่ใกล้กับตอม่อก็จะได้รับอิทธิพลนะของตอม่อนะครับทำให้การทรุดตัวของผิวทางบริเวณที่อยู่ใกล้หรือติดอยู่กับตอม่อนั้นเนี่ยมีอัตราการทรุดตัวที่ต่ำขณะที่ผิวทางบริเวณที่อยู่ห่างจากตอม่อหรืออยู่ระหว่างตอม่อหรือจะอยู่ตรงกลางถนนก็ดีจะมีการทรุดตัวที่สูงกว่านะครับเพราะว่าเป็นการทรุดตัวของคันทางที่อยู่ใต้ผิวทางนั้นโดยตรงอิทธิพลของตอม่อ ที่มีเสาเข็มยาวนะครับที่จะช่วยลดการทรุดตัวก็อาจจะไม่ส่งผลมาถึงถนนที่อยู่ระหว่างตอม่อหรือถนนที่อยู่ในช่วงตรงกลางได้นะครับทำให้ถนนที่อยู่ระหว่างตอม่อและก็อยู่ช่วงกลางนั้นก็เกิดการทรุดตัวลงเรื่อยๆนะครับตามธรรมชาติซึ่งเป็นการทรุดตัวจากกลไกการอัดตัวคายน้ำของดินเหนียวอ่อนก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาละครับที่จะเกิดขึ้นได้จากการทรุดตัวที่แตกต่างกันนะครับของถนนในบริเวณที่อยู่ติดกับตอม่อกับถนนส่วนที่อยู่ห่างกับจากตอม่อก็เลยทำให้เกิดการทรุดตัวที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็เป็นอุปสรรคต่อการขับขี่อย่างที่เราได้พบเห็นกันนะครับเพราะฉะนั้นจากเหตุผลที่ผมเล่าให้ท่านฟังนะครับก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกอะไรนะครับที่ถนนจะเกิดการทรุดตัวแตกต่างกันนะครับจนกระทั่งเกิดเป็นลักษณะคลื่นหล่อนนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกให้ท่านฟังว่าถนนบริเวณที่อยู่ใกล้ตอม่อที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับแล้วก็มีฐานรากลึกลงไปถึงชั้นทรายที่แทบจะไม่มีการทรุดตัวเลยกับถนนส่วนที่อยู่ส่วนกลางนะครับกับถนนที่อยู่ระหว่างตอม่อเนี่ยนะการทรุดตัวจะเกิดขึ้นเนื่องจากการอัดตัวคายน้ำเพราะว่าในการก่อสร้างถนนนั้นก็จะมีการถมดินนะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ดินอ่อนที่อยู่ข้างล่างนั้นนะเกิดการค่อยๆระบายน้ำออกไปแล้วก็เกิดการทรุดตัวตามมานะครับทีนี้แล้วแนวทางแก้ไขที่ควรจะเป็นควรจะทำอย่างไรแนวทางแก้ไขที่ง่ายที่สุดนะครับที่เราก็จะพบเห็นกันบ่อยๆก็คือการปรับระดับนะครับแต่ว่าการปรับระดับนั้นก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปถ้าเรายังคงใช้ผิวทางลาดยางเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าเรามีการปรับระดับแล้วแต่ถ้าดินที่อยู่ใต้คันทางนั้นนะยังมีปริมาณน้ำสูงอยู่แล้วก็มีน้ำหนักมาเพิ่มเติมก็จะทำให้เกิดพฤติกรรมที่เรียกว่าการอัดตัวคายน้ำแล้วก็จะเกิดการทรุดตัวของถนนที่อยู่ระหว่างตอม่อเกิดขึ้นได้อีกเพราะฉะนั้นแนวทางที่น่าสนใจแนวทางหนึ่งที่ผมอยากจะเสนอนะครับก็คือการเปลี่ยนผิวทางให้เป็นผิวทางคอนกรีตเสริมเหล็กเพราะว่าผิวทางคอนกรีตเสริมเหล็กนั้นจะมีการกระจายน้ำหนักได้ดีกว่าแล้วก็บริเวณส่วนถนนคอนกรีตที่อยู่ใกล้ตอม่อนั้นก็อาจจะมีการ ตัดแนวรอยต่อให้ตัดขาดออกจากตอม่อเพราะฉะนั้นการทรุดตัวที่เกิดขึ้นก็จะไม่ค่อยเกี่ยวพันกันมากนักแต่อย่างไรก็ตามนะครับ อิทธิพลของไอตัวตอม่อนั้นก็ยังส่งผลต่อถนนคอนกรีตอยู่ดีนะครับแต่ว่าก็คงจะไม่รุนแรงเท่ากับถนนที่เป็นผิวทางลาดยางเพราะเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าถนนหลายสายที่เป็นถนนคอนกรีตนั้นเนี่ยนะครับบริเวณที่ใกล้กับ เชิงสะพานลอยซึ่งจะมีการตอกเสาเข็มเพื่อทำสะพานลอยข้ามถนนเราจะพบว่าถนนบริเวณนั้นก็จะมีการ บวมปูดนะครับแล้วก็มีการแตกของแผ่นพื้นที่สูงขึ้นมาจากถนนทั่วไป สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าถนนคอนกรีตทั่วไปนั้นก็มีการทรุดตัวค่อนข้างสม่ำเสมอใกล้เคียงกันแต่พื้นคอนกรีตที่อยู่ใกล้ตอม่อที่เป็นฐานรากเสาเข็มนั้นก็จะได้รับอิทธิพลของฐานรากเสาเข็มจึงมีการทรุดตัวต่ำแล้วก็แตกร้าวอย่างที่เห็นนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับที่เป็นวิธีการแก้ไขที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการลงทุนนะครับนะแต่ว่าก็น่าจะได้ผลดีมากกว่านะวิธีที่ผมบอกนะครับก็คืออาจจะมีการปรับปรุงคุณภาพดินนะเหนียวอ่อนที่อยู่ใต้ไอตัวถนนนะครับโดยใช้วิธีที่เราเรียกว่าเป็น soil cement column นะครับทำ soil cement column นะครับตลอดแนวถนนที่มีปัญหาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เทถนนคอนกรีตทับด้านบนนะเพราะว่า soil cement column นั้นก็เป็นการเปลี่ยนคุณภาพของดินเหนียวอ่อนให้กลายเป็นดินเหนียวแข็งอัตราการทรุดตัวก็จะลดลงอย่างมากเลยครับนะในเมื่ออัตราการทรุดตัวลดลงมากนะแล้วเราทำถนนเป็นถนนคอนกรีตที่มีการกระจายน้ำหนักนะได้ ดีกว่าไอ้ถนนที่เป็นถนนลาดยางนะการทรุดตัวนะที่ แตกต่างกันก็น่าจะลดลงนะอาจจะยังคงมีการแตกร้าวนะของคอนกรีตบริเวณที่อยู่ใกล้ไอ้ตัวตอม่อของทางยกระดับอยู่บ้างแต่เราก็สามารถที่จะปรับแก้ได้นะครับเพราะว่าผมก็ได้ผ่านนะบริเวณถนน ที่อยู่ ใกล้เคียงกับตอม่อของรถไฟฟ้านะที่เป็นทางยกระดับหลายแห่งแล้วก็ใช้เป็นถนนคอนกรีตก็จะพบว่าเขาก็จะมีการตัดรอยต่อรอบฐานรากของตอม่อนะครับแม้ว่ามีความต่างระดับอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ส่งผลที่ทำให้เกิดการบวมหรือว่าโป่งเอียงนะครับแล้วก็จะมีการปรับระดับให้มันใกล้เคียงกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เป็นแนวทางแก้ไขนะที่อาจจะช่วยบรรเทานะความเสียหายของผิวทางได้นะครับแล้วก็ ช่วยทำให้การขับขี่นั้นสะดวกสบายยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้นะครับรายการโยธาน่ารู้กับลุงพานิชก็เสนอปัญหาเรื่องถนนกำแพงเพชร6ที่มีการทรุดตัวอย่างมากแล้วก็เป็นข่าวที่เราได้พบกันในสื่อต่างๆนะครับแนวคิดที่ผมนำเสนอนั้นก็เป็นเพียงแนวคิดส่วนตัวนะครับ จากพื้นฐานความรู้ที่มี ก็คงจะเป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาปัญหานี้ลงได้สำหรับวันนี้นะครับ รายการโยธาน่ารู้กับลุงพานิชก็คงจะจบเพียงเท่านี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการโยธาน่ารู้กับลุงพานิชแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับก็จะมีการสมัครกรรมการของสภาวิศวกรสมัยที่8นะผมก็จะเป็นหนึ่งในผู้สมัครนะครับโดยจะสมัครใน มาตรา 24 วงเล็บ 2 นะครับก็คือสายอาจารย์สาขาวิศวกรรมโยธา นะถ้าท่านยังไม่มีใครอยู่ในใจก็เลือกผมได้นะครับถ้าท่านเลือกผมผมก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่แล้วก็ผมก็มีทีมงานสำคัญนะครับนะที่อยู่ในทีมเดียวกันถ้าท่านช่วยเลือกทั้งทีมนะเราก็สามารถที่จะเข้าไปทำงานและกำหนดนโยบายที่ไปในทิศทางเดียวกันได้ผมมีผู้สมัครคนสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกท่านก็คือท่านอาจารย์ธเนศวีรศิรินะครับท่านเป็นนายกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในปัจจุบันนะครับท่านจะสมัครสาขาวิศวกรรมโยธาในมาตรา 24 วงเล็บ 1 นะครับก็เป็นสายวิศวกรรมโยธาทั่วไป ถ้าเลือกเราสองคนก็อย่าลืมเลือกทีมงานของเราที่ผมได้นำเสนอและแนะนำให้ท่านได้รู้จักนะครับแล้วเราก็จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เพื่อประโยชน์ของวิศวกรในทุกสาขาทุกแขนงสวัสดีและขอบคุณนะครับสวัสดีครับ